สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอให้มีอันเป็นไป7ชั่วโคตร บิณฑ์สาบานไม่เกี่ยวกับรัฐบาล บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ยันจุดยืนคือปกป้องสถาบัน ไม่ขอยุ่งกับการเมือง ลั่นหากเกี่ยวข้องกับรัฐบาลหรือประยุทธ์อยู่เบื้องหลัง ขอให้ชิบหาย7ชั่วโคตร ไบรท์ทีวีรายงานว่า บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ได้ระบุถึงกรณีที่มีคนระบุว่าตนเองเป็นฝั่งที่สนับสนุนรัฐบาลว่าภาพที่ตนเองถ่ายคู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนั้นคือสมัยที่ตนเองเป็นจิตอาสาช่วยเหลือเหตุการณ์น้ำท่วมแต่ตนไม่เคยเกี่ยวข้องกับรัฐบาลถ้าที่ตนออกมาเรียกร้องให้ประชาชนปกป้องสถาบันถ้ามีนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์อยู่เบื้องหลังขอให้ตนชิบหายขอให้มีอันเป็นไป7ชั่วโคตรสิ่งที่ตนทำทุกวันนี้คือหัวใจของตนเองแท้ๆขอเป็นเอกเทศไม่มีใครอยู่เบื้องหลังทั้งนั้นตนยึดมั่นอุดมการณ์ถ้าผมยุ่งเกี่ยวกับรัฐบาลหรือเป็นคนของรัฐบาลเป็นคนของนายกตู่ขอให้ผมชิบหายมีอันเป็นไป พร้อมสาบานกับหลวงปู่ทวดย้ำว่าอย่าเล่นสกปรกกับตนอย่าโยงตนเข้ากับการเมือง นอกจากนี้สิ่งที่ทำให้ตนเองไม่สบายใจอีกเรื่องคือเรื่องอดีตพระพุทธอิสระที่ประกาศนัดเจอกับตนเองในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 สวมเสื้อเหลืองรับเสด็จเพราะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่เคยเจอท่านพุทธอิสระโดยทราบว่าท่านจะออกมาวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ด้วยตนจึงไม่ขัดเพราะตอนนี้มีจำนวนคนมากต้องการออกมาเป็นกำลังใจให้กับพระเจ้าอยู่หัวของเรา สำหรับใครก็แล้วแต่ที่ออกมาเห็นด้วยแต่ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางกองทัพของใครทั้งนั้นแม้แต่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์และกล้าพูดว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาตนไม่เคยไปแตะต้องกับรัฐบาลและไม่เคยอยู่ฝ่ายไหนทางการเมือง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ